ชีวิตประจำวันทุกวันนี้เนี่ยเราก็พัวพันอยู่กับปาล์มทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง หรือไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอก หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเกี่ยวโยงกับน้ำมันปาล์มทั้งสิ้น แล้วปาล์มไปสู่ พลังงาน ไม่ใช่เฉพาะบริโภคอย่างเดียว คืออย่างนี้นะฮะ ปาล์มทุกชนิด น้ำมันพืชทุกชนิดในโลกนี้เนี่ยมีประมาณ สองร้อย ล้านตัน ที่ใช้อยู่ในโลกนี้นะครับ แบ่งเป็นน้ำมันปาล์มเนี่ย แปดสิบ ล้านตัน แล้วก็แบ่งเป็นถั่วเหลืองอีก แปดสิบ ล้านตัน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกเล็บสีพวกทานตะวัน หรือว่าเป็นน้ำมันข้าวโพด หรือว่าเอ่อเป็นน้ำมันถั่วเหลือง เพราะฉะนั้นเนี่ยในจำนวน สองร้อย ล้านตันเนี่ยก็จะแบ่งไปสู่เครื่องบริโภค แต่ขณะนี้เนี่ยมันกำลังเข้าสู่ โหมดของพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ปลูกได้เนี่ยพื้นประเทศไทยมาเลเซียหรืออินโดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุด ที่จะปลูกปาล์มน้ำมัน ส่วนพื้นที่ที่ปลูกได้ในปาล์มน้ำมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินโดหรือมาเลเนี่ยพื้นที่เพาะปลูกตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างจำกัดแล้ว เพราะว่าเขาปลูกกัน เป็นร้อยร้อยล้านไร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนบ้านเราเนี่ยมีแค่หกล้านไร่ ส่วนพื้นที่ที่เหลืออยู่เนี่ยยังมีอีกจำนวนมาก ที่สามารถที่จะปลูกปาล์มน้ำมันได้อีก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปาล์มเนี่ยยังเจริญเติบโตต่อไปได้อย่างต่อเนื่องแต่มากกว่าสินค้าเกษตรอย่างอื่น
อย่างของในประเทศไทยเนี่ยเราส่งออก ส่วนของปาล์มน้ำมันหรือว่าคือทำน้ำมันปาล์มครบวงจรเนี่ยเอ่ออันดับที่เท่าไหร่ของโลกคะแล้วตลาดนี้ในโลกนี้ใหญ่ขนาดไหนคะคุณ
น้ำมันปาล์มเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นผู้ส่งออกหรือเป็นผู้ผลิตอันดับสามของโลก ส่วนประเทศที่ผลิตได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งผลิตได้ปีละ ห้าสิบ ล้านตัน แล้วก็ประเทศที่ผลิตเป็นอันดับสองคือประเทศมาเลเซีย ซึ่งผลิตอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านตันต่อปี ส่วนประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นอันดับสาม ผลิตได้ปีละประมาณ หก ล้านตันต่อปีครับ ซึ่งห่างกับอันดับที่สองกับอันดับที่หนึ่งค่อนข้างมาก ครับ
ค่ะแต่นั่นก็หมายความว่าโอกาสในการที่จะเติบโตโอกาสในการที่จะขยายตลาดของบ้านเราเนี่ยมันก็มีมากด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะคุณประกิต
ถูกต้องครับ เพราะว่าเรายังห่างไกลจากอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองเป็นค่อนข้างมาก ส่วนอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเนี่ยที่จะขยายต่อไปเนี่ยพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยจะมีค่อนข้างจำกัดแล้ว ส่วนประเทศไทยเนี่ยพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยยังมีอีกจำนวนมาก ที่สามารถที่จะขยาย ปลูกเป็นพืชน้ำมันไปในอนาคตได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
ปาล์มน้ำมันเนี่ย สำคัญยังไงกับประเทศไทยแล้วก็ธุรกิจนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงที่นักลงทุนจะต้องให้ความสนใจ
ผมคิดว่าตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยมันยังเจริญเติบโต แล้วก็มีการเพิ่มพื้นที่การเพาะปลูก ได้มากขึ้นในประเทศไทย เพราะว่าปาล์มเนี่ย ผลตอบแทนเนี่ยที่ให้กับเกษตรกรเนี่ย ได้มากกว่าแล้วก็การปลูกปาล์มเนี่ย ปลูกไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้ถึงยี่สิบห้าปี เช่นเปรียบทางอินโดเนี่ยขณะนี้เนี่ย ปาล์มที่เขามีที่เขาผลิตได้เนี่ยจำนวนห้าสิบล้านตันเนี่ย เขาก็ขายไปสู่ตลาดโลกเนี่ยแค่ประมาณแค่ สามสิบหรือสี่สิบล้านตันส่วนอีก สิบล้านตันเนี่ยเขาใช้ภายในประเทศเนื่องจากว่าเขาไปใส่ใน บี ร้อย ใช้ประมาณ บี สามสิบห้าถึง บี สี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปาล์มเนี่ย ยังไปต่อได้อีก ไกลแล้วบวกกับพื้นที่เพาะปลูกในประเทศไทยเนี่ยยังมีพื้นที่เพาะปลูกหรือว่าพื้นที่อีกจำนวนมากที่สามารถปลูกปาล์มได้ และปาล์มเนี่ยให้ผลตอบแทนมากกว่าสินค้าเกษตรอย่างอื่น ก็เข้าใจว่าสินค้าเกษตรอย่างอื่นเนี่ยเมื่อให้ผลตอบแทนน้อยกว่าปาล์ม เกษตรกรก็คงจะต้องหัน แล้วก็มาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องปลูกปาล์มน้ำมันมากขึ้น เป็นเรื่องปกติ นะครับ ที่เกษตรกรเนี่ยอันใดที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าเนี่ยก็คงจะต้องให้ความสนใจเกี่ยวกับ เรื่องการปลูกปาล์มหรือให้ความสนใจการปลูกที่พืชอะไรก็แล้วแต่ที่ให้ผลตอบแทนมากขึ้นได้ ดังนั้นปาล์มเนี่ยก็เป็นพืชที่ ให้ค่าตอบแทนหรือให้ผลตอบแทนมากกว่าสินค้าเกษตรประเภทอื่นค่อนข้างเยอะครับ
อืมแล้วเราก็เอ่อประเทศไทยเราก็มีความสามารถในการที่จะปลูกแล้วก็สภาพแวดล้อมสภาพเอ่อดินฟ้าอากาศเราเราเอื้อใช่ไหมคะในการที่จะปลูกให้เจริญเติบโตแล้วขยายพื้นที่ให้ได้มากกว่านี้
คือเรื่องของปาล์มนะฮะ ปาล์มนี่จะปลูกได้ในพื้นที่เนี่ยเส้นศูนย์สูตรบวกลบห้าองศา เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ย ก็จะอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดจันทบุรี ไล่มาจนถึงทางภาคใต้ก็อยู่ในเส้นศูนย์สูตรบวกลบไม่เกินห้าหรือสิบองศา เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ปลูกได้เนี่ยพื้นประเทศไทยมาเลเซียหรืออินโดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุด ที่จะปลูกปาล์มน้ำมัน ส่วนพื้นที่ที่ปลูกได้ในปาล์มน้ำมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินโดหรือมาเลเนี่ยพื้นที่เพาะปลูกตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างจำกัดแล้วเพราะว่าเขาปลูกกัน เป็นร้อยร้อยล้านไร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนบ้านเราเนี่ยมีแค่หกล้านไร่ ส่วนพื้นที่ที่เหลืออยู่เนี่ยยังมีอีกจำนวนมาก ที่สามารถที่จะปลูกปาล์มน้ำมันได้อีก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปาล์มเนี่ยยังเจริญเติบโตต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าเรามีพื้นที่เพียงพอแล้วก็ปาล์มเนี่ยเป็นพื้นที่ ที่เพียงพอสำหรับที่ว่าจะขยายไปทางปลูกปาล์มได้แล้วก็เป็นสินค้าที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นว่า มันให้ผลตอบแทนเนี่ยมากกว่าสินค้าเกษตรชนิดอื่นพอสมควร ดังนั้นทุกคนหรือว่าเกษตรกรเนี่ย ก็คงให้ความสนใจและหันมาปลูกปาล์มมากขึ้น ประมาณอย่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วคือความต้องการที่จะนำไปใช้เนี่ยนะคะ ในตลาดตอนนี้เนี่ยนิยมนะคะ หรือว่าต้องการส่วนที่เป็นสินค้าต่อยอดจากปาล์มเนี่ยเป็นอะไรบ้างคะคุณประกิตคะ
ปาล์มกำลังจะไปเป็น ผลิตไปเป็นน้ำมันเครื่องบินในอนาคตครับน้ำมันที่ใช้สำหรับการขนส่งทางน้ำ
ค่ะ
เพื่อเป็นการลดมลภาวะ ของของโลกนะครับ
ค่ะ โอ้ดังนั้นคือทั้งอุปโภคบริโภคแล้วก็พลังงานนะคะ คือปาล์มนี่คืออยู่อยู่รอบตัวเราเลย คือสินค้าที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ นอกเหนือจากนั้นเรื่องของพลังงานเนี่ย เอ่อ ในแง่ของถ้าไปใช้ในส่วนที่เป็น เอ่อ เครื่องยนต์นะคะ น้ำมันเครื่องบินเนี่ยก็น่าจะยิ่งมีความต้องการใช้อีกมากนะคะ นี่เราก็ เอ่อ เป็นความรู้นะคะที่ได้เห็นว่าปาล์มเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีประโยชน์ แล้วก็มีการเติบโตมากขนาดนี้นะคะ ในแง่ของเทรนด์เนี่ย เอ่อ อยากรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการใช้ในด้านพลังงานเนี่ย ในระดับโลกนี่โตขนาดไหน และอนาคตมัน มันน่าจะไปได้ไกลขนาดไหนคะคุณประกิตคะ
คืออย่างนี้นะฮะ ปาล์มทุกชนิดน้ำมันพืชทุกชนิดในโลกนี้เนี่ยมีประมาณสองร้อยล้านตัน ที่ใช้อยู่ในโลกนี้นะครับแบ่งเป็นน้ำมันปาล์มเนี่ยแปดสิบล้านตันแล้วก็แบ่งเป็นถั่วเหลืองอีกแปดสิบล้านตันส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก rapeseed พวกทานตะวัน หรือว่าเป็นน้ำมันข้าวโพดเพราะฉะนั้นเนี่ยในจำนวนสองร้อยล้านตันเนี่ยก็จะแบ่งไปสู่เรื่องบริโภคแต่ขณะนี้เนี่ยมันกำลังเข้าสู่ โหมดของพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอแต่เพียงแต่ว่าจะจัดสัดส่วนมันอย่างไรเพื่อว่าให้ผู้บริโภคในโลกนี้ไม่เดือดร้อน ก็คือว่าส่วนหนึ่งแบ่งเป็นพลังงานกับส่วนหนึ่งแบ่งไปเป็น บริโภคเพราะฉะนั้นต้องเอาบริโภคเป็นหลักเพราะฉะนั้นทุกประเทศก็จะยึดบริโภคเป็นหลักส่วนที่เหลือจากการบริโภคก็ไปเป็นพลังงานส่วนพลังงานเนี่ยความต้องการเนี่ย มีมากมหาศาล ไม่ว่าจะไปผลิตเป็นน้ำมันเครื่องบินต่อไปในอนาคตหรือจะใช้ทางด้าน ทางขนส่งทางน้ำ ซึ่งขนส่งทางน้ำและทางน้ำมันเครื่องบินเนี่ย ใช้ยังไงที่ว่าปริมาณยังไงก็ไม่เพียงพอ เพียงแต่ว่าเราจะจัดสัดส่วนยังไงให้มันลงตัวเท่านั้นเอง
ทีนี้คือเห็นแต่การเติบโตนะคะ โอกาสในการทั้งขยายพื้นที่เพาะปลูกนะคะ ก็โอกาสในการที่จะ เอ่อ ส่งออก มีสิ่งที่เป็นความท้าทายของธุรกิจ น้ำมันปาล์มอยู่บ้างไหมคะ เท่าที่เจอในตลาดตอนนี้ค่ะ คุณประกิตคะ
ก็ยังไม่มีอะไรครับเพราะว่าความต้องการไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นจีนเนี่ย ความต้องการก็ยังมีมากพอสมควร ทางอินเดียเนี่ยปีหนึ่งนำเข้าเนี่ยประมาณสิบล้านตันส่วนทางจีนเนี่ยก็ปีหนึ่งนำเข้าประมาณ หกถึงเก้า ล้านตัน เพราะฉะนั้นความต้องการตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่สิ้นสุด แล้วยังความต้องการก็ยังมีไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าปาล์มเนี่ย ถือว่าเป็นพืช เศรษฐกิจและเป็นพืชที่ใช้สำหรับการบริโภคและเป็นพืชที่ใช้ได้สำหรับพลังงาน และเป็นพืชที่ ต้นทุนถูกที่สุดเมื่อเปรียบกับพืชชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองไม่ว่าจะเป็นน้ำมันข้าวโพดหรือน้ำมันทานตะวัน เป็นต้นทุนที่ถูกที่สุดเพราะว่าเป็นพืชยืนต้นที่อยู่ได้ปลูกได้ครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ถึงสามสิบปี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าตัวปาล์มเนี่ยการเจริญเติบโตและความต้องการที่ใช้ภายในโลกนี้เนี่ยมันมีอีกเยอะ
น่าสนใจมากที่คุณประกิตพูดถึงเรื่องของช่วงที่อาจจะมีวิกฤตที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะคะ ธุรกิจของเราก็เกี่ยวข้องกับพลังงาน เกี่ยวข้องกับพืชเศรษฐกิจอย่างที่บอกไปนะคะ น้ำมันปาล์มเนี่ย เอ่อ ช่วงที่มีวิกฤตที่เกี่ยวข้องกับพลังงานตอนนั้นเนี่ย มันมีผลกระทบอะไรกับ กับตลาดน้ำมันปาล์มไหมคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยแก้ไขหรือบริหารจัดการยังไง
ก็ก็ไม่มีนะช่วงน้ำมันปาล์มเพราะน้ำมันปาล์มเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ออกต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ไม่ขัดช่วงเพราะว่าพื้นที่เพาะปลูกในประเทศไทยขณะนี้มันกระจายพื้นที่กว้าง แล้วก็ปาล์มเนี่ยจะมีทั้งปี นะครับปาล์มมีทั้งปีบางทีเนี่ยเช่นสมมติว่ามีชนช่วงนี้ชลบุรีอาจจะออกฝั่งชลบุรีอาจจะผลผลิตออกน้อยหน่อยแต่ฝั่งทางสุราษฎร์หรือฝั่งทางภาคใต้อาจจะออกเยอะหน่อย หรือว่าบางทีกระบี่ ออกเยอะหน่อยสุราษฎร์อาจจะออกน้อยหน่อยแต่สรุปแล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ยมันทำได้ทั้งปี เรื่องปาล์มเพราะว่าฝนเนี่ยไม่ใช่แล้งแล้งทีเดียวทั้งประเทศบางทีตกชลบุรีอาจจะไม่ตกที่สุราษฎร์หรือตกกระบี่แต่ไม่ตกที่สุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปแล้วเนี่ยถ้า สุราษฎร์ไม่ได้ออกแต่กระบี่ก็ออกกระบี่ไม่ออกสุราษฎร์ไม่ออกชลบุรีก็ออกเพราะฉะนั้นปาล์มเนี่ยมันก็จะมีทั้งปีเพราะฉะนั้นธุรกิจเราเนี่ย ปาล์มเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์ เพราะว่ามันสามารถทำได้ทั้งปี แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ผมใช้คำว่าเป็น พืชมหัศจรรย์ ที่มันใช้ได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวิกฤตอะไรต่างๆหรือว่ามีช่วงเศรษฐกิจอะไรไม่ดีต่างๆเนี่ยเราก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆไป
เราเห็น passion หรือว่าการมีใจรักใน ธุรกิจที่คุณประกิตทำอย่างมากเลยนะคะ ปาล์มเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์นะคะ คุณประกิตมองเห็นเสน่ห์อะไรใน ในธุรกิจน้ำมันปาล์ม ซึ่งหลายคนบอกว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน อุปโภคบริโภคสินค้าเกษตรเนี่ย น่าจะยากแน่นอนตลาดนี้การแข่งขันการจะต้องใส่ใจนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ต้องปลูกต้องรอระยะเวลาต้องมองหาตลาดมองหาลูกค้าต้องส่งออกด้วยนะคะ คนที่เป็นแข่งขันเบอร์หนึ่งเบอร์สองในโลกเขาก็ย่อมมีศักยภาพนะคะ อะไรคือเสน่ห์ของธุรกิจนี้ในมุมของคุณประกิต
คือตัวปาล์มเนี่ยแบบที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะนะ มันเป็นพืชที่มีเสน่ห์ และเป็นพืชที่มหัศจรรย์หนึ่งเนี่ย มีงานทำทั้งปี แล้วก็การปลูก ต้นปาล์มไปแล้วเนี่ย สี่ปีขึ้นไปเราจะต้นปาล์มจะให้ผลปาล์ม พอให้ผลปาล์มเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะเก็บต่อเนื่องไปอีกยี่สิบห้าปี เพราะว่าทุกสิบห้าวัน ลูกปาล์มจะสุกหรือยี่สิบวันลูกปาล์มจะสุกแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นเนี่ยปาล์มเนี่ยปลูกแล้วเนี่ย มันก็จะให้ เหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับเอ่อให้ให้ให้ทุกอย่าง ในสิ่งที่เราต้องการเพราะว่ามันไม่ได้ขาดช่วงหรือว่าเป็นพืชล้มลุกที่ปีหนึ่งปลูกได้ครั้งเดียว แล้วก็ปาล์มเนี่ยปลูกไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นเครื่องฟอกอากาศที่อยู่ในบ้านเพราะปาล์มเนี่ยปลูกไปแล้วเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยปลูกยี่สิบสองต้น แต่ในหนึ่งไร่เนี่ยในยี่สิบสองต้นเนี่ยมันจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ได้ประมาณสิบตันต่อปีต่อไร่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะผลิตเป็นออกซิเจนออกมาเนี่ยสามตันต่อปีต่อไร่ ปาล์มเนี่ยเป็นพืชที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจ ของประเทศ ซึ่งขณะนี้เนี่ย ในประเทศเนี่ยสามารถหมุนเวียนเรื่องพืชเศรษฐกิจที่ว่าเป็นน้ำมันปาล์มเนี่ยปีหนึ่งหมุนเวียนได้เป็นแสนแสนล้าน มีรายได้เข้าสู่เกษตรกรได้เป็นแสนล้านอะไรอย่างนี้ จึงถือว่าปาล์มเนี่ย เอ่อ เป็นพืชหลักและเป็นพืชเศรษฐกิจของเกษตรกรในประเทศเรา ครับ
ค่ะ แล้วที่กีตาร์ได้ เอ่อ พูดไปในช่วงต้นนะคะว่าในช่วงที่ ประเทศเราก็กำลังต้องการหา การเติบโตในรูปแบบใหม่ๆนะคะ มีหลายอุตสาหกรรมกำลังที่จะเปลี่ยนรูปแบบไปนะคะ หนึ่งในส่วนที่มีคนมองว่าโดดเด่นมากเลยประเทศไทย นั่นก็คือสินค้าเกษตรนะคะ แล้วก็วันนี้คุณประกิตก็บอกเราแล้วนะคะว่า ปาล์มเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ มหัศจรรย์ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทั้งสร้างงานสร้างอาชีพออกดอกออกผล แล้วก็ทำ product ได้แทบจะทุกอย่างเลยนะคะ คุณประกิตมองไหมว่าคือต่อไปเนี่ย ปาล์มเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำรายได้ แล้วก็สร้างการเติบโตนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ให้กับบริษัทนะ ให้กับ เอ่อ เศรษฐกิจไทยอนาคตได้ด้วยนะ
ต้องครับเพราะว่าแบบที่เรียนตั้งแต่ต้นนะครับคุณกีตาร์ครับเพราะว่าพื้นที่เพาะปลูกเรื่องของข้าวเนี่ยในพื้นที่ประเทศไทยเราเนี่ยปลูกหกสิบล้านไร่ ในขณะที่ยางเนี่ยปลูกยี่สิบสองล้านไร่แต่ปาล์มเรามีปลูกแค่หกล้านไร่ แล้วก็ ในขณะที่รัฐบาลเนี่ยขณะนี้เนี่ยก็มีการส่งเสริม คนใดก็แล้วแต่เกษตรกรท่านใดก็แล้วแต่ที่โค่นยาง แล้วไปปลูกเป็นปาล์มรัฐบาลส่งเสริมโดยการให้เงินสนับสนุนเพื่อไปปลูกปาล์ม เพราะรัฐบาลเล็งเห็นว่าปาล์มเนี่ย เป็นพืชที่ทำรายได้แล้วก็ให้ค่าตอบแทนมากกว่าสินค้าเกษตรประเภทอื่นเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น รัฐบาลก็เลยส่งเสริมใน ประเด็นอย่างนี้มาซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้หยุดส่งเสริมหรือหยุดชดเชยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปาล์มก็ลองคิดว่า มันยังไปต่อได้อีกยังไม่มีวันสิ้นสุด เนื่องจากความต้องการใช้ของตลาดโลกยังมีค่อนข้างเยอะ และไม่จำกัด นะครับ
ค่ะ แต่ว่าคือถ้าเราจะมองในแง่ของ segment นะคะ หรือว่ากลุ่มของการเติบโตนะคะ แบบ เอ่อ ใช้อุปโภคบริโภค หรือว่าใช้เป็นพลังงาน จะมีโอกาสที่จะเติบโตได้มากกว่าค่ะคุณประกิต
ทั้งพลังงานก็ได้คุยกันตั้งแต่ต้นนะฮะคุณกีตาร์ว่าพลังงานเนี่ยมันยังไปต่อได้อีก เพราะว่าในขณะที่น้ำมันดีเซลในขณะนี้เนี่ยลิตรหนึ่งสามสิบกว่าบาท แต่น้ำมันปาล์มเนี่ยถ้าเกิดเอาไปทดแทนแล้วเนี่ยได้ลิตรละสามสิบกว่าบาทเนี่ยเป็นผลปาล์มที่เกษตรกรจะได้รับเนี่ยกิโลหนึ่งไม่ต่ำกว่าหกบาท เพราะฉะนั้นพอหกบาทปั๊บเนี่ยเกษตรกรเนี่ยต้นทุนอาจจะแค่สามบาทหรือสี่บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยเกษตรกรเนี่ยปลูกปาล์มหนึ่งไร่เนี่ยจะให้ผลผลิตประมาณสามตัน เพราะฉะนั้นสามตันเนี่ยถ้าเกษตรกรมีรายได้ หรือมีกำไรต่อกิโลสักสามบาทเนี่ยปีหนึ่งจะได้ประมาณแปดเก้าพันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าปาล์มมันยังไปต่อได้แน่ๆเพราะว่าเปรียบกับพืชอื่นด้วยอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกษตรสินค้าเกษตรด้านอื่นเนี่ยปาล์มก็ยังให้ผลตอบแทนมากกว่าสินค้าเกษตรด้านอื่นพอสมควรนะครับ
ค่ะ และอย่างของเพชรศรีวิชัยนะคะ ของ พี ซี อี เนี่ย ตั้งใจที่จะเน้นการเติบโตไปในทางไหนคะ หรือว่ารุกทุกแนวเลยที่มีดีมานด์หรือมีความต้องการในตลาดตอนนี้
คือตอนนี้เราก็ไปทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นรองรับเกษตรกรที่จะเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกให้มากขึ้น เราก็มีอุปกรณ์ที่จะสามารถรองรับการเจริญเติบโตหรือพื้นที่เพาะปลูกที่เพิ่มขึ้นของเกษตรกรในประเทศ เนื่องจากว่าเรามีอุปกรณ์ครบครบวงจร แล้วก็สามารถรองรับการเจริญเติบโตได้ต่อไปครับ
ค่ะ ตอนนี้คือ เอ่อ ดำเนินงานเต็มศักยภาพเต็ม capacity หรือยังคะ สำหรับทาง พี ซี อี มี มีแผนที่จะขยาย
ยังครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยยังรอยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เกษตรกรปลูกพื้นที่พื้นที่เพาะปลูกให้เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ แสดงว่ามีโอกาสที่จะอัพนะคะ หรือว่าเพิ่มศักยภาพในการผลิตนะคะ ให้เต็มสตรีมได้มากกว่านี้อีกนะคะ สุดท้ายอยากให้คุณประกิตได้สื่อสารถึงนักลงทุนนะคะ วันนี้เข้ามาติดตามรับชมเราเยอะเลยนะคะ เรากำลังจะได้เห็นการเข้ามานะคะ ในฐานะที่เป็นน้องใหม่ ไอ พี โอ นะคะ อยากให้สื่อสารกับนักลงทุนหน่อยว่ามีโอกาสในการเติบโตอย่างไรนะคะ ความตั้งใจนะคะ ความมั่นใจที่จะสร้างธุรกิจนี้ให้เติบโตนะคะ ทั้งในแง่ของทางธุรกิจเองนะคะ แล้วก็จะเป็นธุรกิจที่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับนักลงทุนในตลาดหุ้นไทยด้วยค่ะ คุณประกิต
ครับ อย่างที่ผมได้เรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะนะว่าเอ่อมาลงทุนกับเราเนี่ย ผมคิดว่าเรื่อง ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันปาล์มเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปในอนาคต แล้วก็จากอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นี่หรือจาก supply chain หรือจาก ecosystem ที่เรามีอยู่นี่ทำให้เราสามารถเติบโตต่อไปได้อีกเยอะ แล้วก็เมื่อมาลงทุนกับเราเนี่ย เราก็ยังมั่นใจว่า ได้รับเงินปันผล จากธุรกิจที่เราจะเติบโตต่อไป ซึ่งจากศักยภาพที่เรามีอยู่เนี่ย เรามั่นใจ แล้วก็จากประสบการณ์ตลอดระยะเวลามากกว่า สี่สิบ ปีที่เราทำมาเนี่ย เราสามารถ รู้และสามารถ จะพัฒนาและก็ ทำให้ต้นทุนหรือ วิธีการบริหารจัดการเนี่ยที่ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ต้นทุนเราถูกลง แล้วสิ่งที่ถูกลงเนี่ยจะสามารถตอบสนองไปถึงลูกค้าที่ใช้บริการเราได้มากขึ้น เมื่อเราได้ลูกค้าที่มากขึ้นเนี่ยเราก็มีผลประกอบการที่ดีขึ้น ผลประกอบการที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นมันก็จะได้รับปันผล จากการลงทุนกับ พี ซี เรา ในอนาคต จึงขอฝากนักลงทุนไว้ว่ามาร่วมทุนกับเราหรือลงทุนกับเรา เราก็จะ บริหารจัดการจากประสบการณ์ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ให้ดีขึ้นและดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับวิสัยทัศน์นะคะสำหรับการบริหารนะคะ การแชร์ถึงเรื่องของการสร้างธุรกิจ การสร้างการเติบโตมาถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ให้ ไอเดียกับเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณประกิตมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติพูดคุยกันในรายการนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ